안녕하세요 สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน ที่พาสปอร์ตหมดอายุนะครับ ไปจองคิวทำพาสปอร์ตที่ประเทศเกาหลีณกรุงโซลกันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจองคิวทำพาสปอร์ตนะครับ ท่านจะต้องเตรียมเอกสาร สาม อย่างนี้นะครับ คือ หนึ่ง พาสปอร์ตนะครับ สอง อีเมลเพื่อใช้ในการเช็ควันนัดหมายนะครับ สาม เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วท่านก็เข้าไป ที่เว็บไซต์ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นมันจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ช่องว่าจองคิวนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เลือกตรงช่องหนังสือเดินทางครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกตรงที่ไม่มีวีซ่านะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้ารายละเอียดนะครับ ให้เราอ่านรายละเอียด นะครับ จะมีรายละเอียดอยู่หลายข้อเลยนะครับ ให้เราอ่านว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ กดตรงคำว่า รับทราบตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ช่องแรกก็ให้เรากรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็มาช่องชื่อนะครับ ก็มาใส่นามสกุล ตรงนี้นะครับให้เราเลือก วัน เดือนปีเกิดนะครับ ปีเกิดให้เลือกเป็นปีคศนะครับ แล้วก็มาตรงช่อง ข้อมูลการติดต่อนะครับ ให้เราใส่เบอร์โทรที่เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็เลือก จังหวัดที่เราอยู่นะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ตามด้วย อีเมลของเรานะครับ เพื่อที่เขาจะได้ส่ง ข้อมูลกลับมาหาเรานะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่หน้าที่สองนะครับ ก็จะมีช่องให้เรากรอกหมายเลขหนังสือเดินทางเล่มเดิมของเรานะครับ แล้วก็ให้ใส่วันหมดอายุ ของพาสปอร์ตนะครับ เลือกเดือนแล้วก็เลือกปีพศนะครับ ที่ พาสปอร์ตของเราจะหมดอายุนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือก เหตุผลในการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่นะครับ มีให้เลือกด้วยกันสี่ข้อด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรายอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วก็กด ตรงช่องจองคิวนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ